คณะรัฐมนตรีค่ะก็มีการช่วยเหลือโดยผ่านนโยบายภาครัฐนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีค่ะผ่านมาตรการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย 2,700,000 รายนะคะเงินต้นไม่เกิน 300,000 บาทอันนี้ข่าวดีเลยนะ
อืม ค่ะ
หลายๆท่านปีนี้บางพื้นที่น้ำท่วมหลายพันไร่กันแล้วที่เสียหายตอนนี้นะคะ
อืม
ก็อาจจะประสบปัญหาต่างๆอันนี้เขาออกมาให้พักหนี้กันได้โดยเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาค่ะสัปดาห์ที่แล้วเนาะคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่ 1 ค่ะรวมถึงการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะ
ค่ะ
ผู้ที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ดังกล่าวภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรระยะเวลา 3 ปีค่ะตามที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วนะคะสำหรับการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อยระยะแรกเริ่มเมื่อวานนี้วันแรกนะคะ
ค่ะ
1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ1ก็คือมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ธกส.ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ซึ่งยังไม่ฟื้นตัวและกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง 2 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนภาระดอกเบี้ยให้แก่ลูกหนี้ธกส. 3 เพื่อเพิ่มโอกาสนำเงินไปใช้ลงทุนปรับเปลี่ยนหรือขยายการประกอบอาชีพและฟื้นฟูศักยภาพของตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ดียิ่งขึ้นทั้งนี้สำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะเป็น NPL นะคะจะสามารถเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ได้เมื่อได้มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตามหลักเกณฑ์ของธกส.แล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งธกส.ก็ได้จัดวางระบบให้เกษตรกรลูกค้าแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธกส.นะคะโดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แสดงความประสงค์พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จากนั้นระบบจะมีการประมวลข้อมูลตรวจสอบคุณสมบัติหากเข้าเกณฑ์ผู้มีคุณสมบัติตามมาตรการธกส.ก็จะนัดหมายลูกค้าและผู้ค้ำประกันไปที่สาขาหรือจุดบริการนัดหมายค่ะเพื่อจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
1 ตุลาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 รวมระยะเวลา 4 เดือนด้วยกันค่ะ